สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนายซิกนาวจากร้าน SIGNALSPORT นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ตรงที่เรานั่งกันอยู่นี่เขาเรียกว่าบ้านไฮตากนะครับ เอ่อเมื่อคืนพักที่นี่ก็คือที่ร้าน Coffee The ไฮตากนะครับ ก็มีกาแฟอร่อยๆให้มาทานกัน แนะนำตัวเข้มนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างขมได้ใจเลย ถ้าตัวปานกลางจะออกรสเปรี้ยวนิดนึงหลายๆท่านอาจไม่ชอบ เอ่อผมเองคนหนึ่งที่ชอบแบบเข้มนะครับ ซึ่ง การกินกาแฟกับบรรยากาศอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะได้ feel พอสมควรครับ กลับมาเรื่องหน้าไม้กันต่อดีกว่า วันนี้ที่เรามา พบกันก็คือเป็นเรื่องของไอ้เจ้าหน้าไม้ตัวเอ่อ P1 เนี่ยนะครับ มันจะสามารถติดตั้งชุดยิงปลาได้ อันนี้เดี๋ยวแนะนำแบบแรกก่อนนะครับ เรียกว่าแบบ Simple ซึ่งเราเองนี่ก็จริงๆแล้วอ่ะติดตั้งไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ แต่ว่า สำหรับท่านที่ต้องการซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่วิธีการติดตั้งกลับเข้าไปใหม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับ แดดเข้าแดดออกเป็นพักๆนะครับ แสงเสริงอาจจะเปลี่ยนไป เพราะตอนนี้เนี่ยทั้งเมฆทั้งหมอกค่อนข้างเยอะมากครับในแอเรียนี้นะครับ เริ่มต้นจากเจ้า reel seat ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น reel seat แบบ fly นะครับ เอ่อเจ้า reel seat แบบ fly เนี่ยใช้กับอุปกรณ์ fly ซึ่งเป็นอุปกรณ์การตกปลาแบบที่ เอ่อในบ้านเราผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับ เด็กๆเคยมีชุดหนึ่งก็ตกอะไรไม่เคยได้เหมือนกันครับ มันเป็นการตกปลาผิวน้ำแบบ เอ่อฟาดสายครับ สายเขาจะใหญ่มากครับ รอกก็ธรรมดา simple ไม่มีอัตราทดไม่มีอะไรเลยครับ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยเอ่อ เราก็ต้องติดตั้งอย่างเป็นคัน fly มาเลยก็มี หรือว่าตัวนี้เขาก็ไปติดกับเอ่อคันที่เป็นไม้ไผ่หรืออะไรที่เขาเอ่อเอามาใช้นะครับ แล้วก็รัดด้วย stabilizer นะครับ ให้มันสามารถติดตั้งรอก fly ได้นะครับ รอก fly ก็อย่างที่เรียนให้ทราบไม่มีอัตราทดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ หมุนกันตรงๆเลยครับ ทีนี้ถ้าสายใหญ่ขนาดนั้นแล้วเราจะเอ่อไปติดตั้งกับเหยื่อได้ไง เขาจะมีสาย lead เล็กๆสั้นๆของเขาครับประมาณ สิบสอง ปอนด์ผูกกับเหยื่อ ซึ่งที่ผมเคยเล่นเคยใช้เคยเห็นก็คือจะเป็นไม้ก๊อกมั่ง fly ที่แปลว่าแมลงอะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะทำเลียนแบบแมลงและตกพวกปลาเทราพวกอะไรตามลำธารน้ำไหลโอ้โหฟาดสายเสียงดังมาก พัวไปเนี่ยปั๊บให้มันเป็นรอยน้ำอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวปลามันมาฮุบเขาก็ดึงขึ้นมากันนะครับ ไปเรื่องตกปลาซะเยอะแล้ว <laughs> กลับมาเรื่องหน้าไม้ก่อนดีกว่าครับ ไอ้เจ้า reel seat ตัวนี้เนี่ย เราก็ นำมาใช้งานในส่วนตัวนี้ได้อย่างก็กระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ผลพอสมควรครับหลายๆท่านก็ใช้กันจนเรียกว่าได้ปลากันมามากมายแล้ว ตอนนี้มาดูตรงนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของเจ้า อ่า reel seat เนี่ย ผมแนะนำว่าให้วางพอดีทั้งหน้าหลังนะครับ กับเจ้าตัว เอ่อราง Picatinny ของเราซึ่งเรียกว่าพอดีเลยครับ ทีนี้พอดีเราจะรัดยังไงนะครับสำหรับตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมก็จะใช้ stabilizer นะครับรัดที่ช่องที่สองครับสำหรับด้านหน้านะครับ ทำไมผมถึงไม่รัดช่องแรกไม่พอดีร่องครับ แล้วเราด้านหน้าจะป้องกันการถลำไปข้างหน้านะครับ ด้วยการรัดเข้าไปในร่องที่สองด้านหน้าสุดของร่องที่สองขอบหน้าครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ โดยที่ เอ่อเราต้องเลือกขนาดเรียกว่าเอ่อ ไม่ให้มันใหญ่กว่าร่องรางของเราเนี่ยครับร่องรางตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเล็กไปแน่นอนมันก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เราเลือกที่มันไม่เกินขนาดของร่องรางก็พอแล้วนะครับ หลังจากเราใส่แล้วเนี่ยเราก็ รัดมันครับ ให้มัน พอดีกับเจ้าตัว reel seat ของเราซึ่งแบนมากครับเนี่ยผมรัดเกือบหมดเลยครับหลังจากร้อยเข้าไปในรูช่องที่สองตามที่ผมได้เรียนให้ทราบเรียบร้อยนะครับเราก็เอา reel seat วางเข้าไป นะครับ ให้อยู่ในร่องพอดีซึ่งร่องเนี่ยจะมีร่องที่มัน เป็นตัวรัดแล้วก็ป้องกันการขยับไปด้านหน้าเราควรจะเลื่อนไปให้ด้านหน้าสุดนะครับคือไม่สามารถไปได้แล้วจะต้องติดไอ้เจ้าตัว stabilizer ของเราตัวนี้นะครับ รัดให้แน่นพอประมาณครับ เอาเป็นว่าไม่หลุดละเราสามารถมารัดตัวที่สองได้แล้ว ซึ่งเจ้าตัวที่สองเนี่ยแน่นอนครับต้องเป็นร่อง หลังสุดแล้วก็มาให้สุดอย่างนี้นะครับแล้วเราค่อยรัดเข้าไปให้แน่นนะครับ ครับ คือชุด reel seat ของเราถอยหลังไปไม่อ่าไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับเพราะติดไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัว stabilizer ของเรา นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันเราจะเริ่มรัดให้แน่นนะครับ โดยที่เอ่อ มันจะติดไอ้เจ้าร่องที่สองที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับแล้วมันก็จะไม่สามารถถลำไปข้างหน้าได้อีก เพราะติดเจ้าทรงของเจ้าตัว reel seat เองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราได้ ระดับหรือว่าระยะที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราจะเริ่มดึงให้ตึงนะครับ เอาลงมาล็อกกับตัวด้านล่างนี่นะครับตัวนี้คือจริงๆมันอยู่ข้างบนแต่พอเราหงายมันก็อยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ล็อกมันเข้าไปนะครับให้แน่น ตามระบบของไอ้เจ้า stabilizer มันก็คือจะมีร่องกับลิ้นที่รออารอขัดกันอยู่นะครับหลังจากเราดึงเข้าไป นะครับด้านหน้าแน่นแล้วนี่ก็ด้านหลังมั่งนะครับ ครับหลังจากได้จุดที่เราต้องการแล้วเนี่ยบางท่านใช้คีมตัดสายไฟตัดเจ้าตัวนี้ออก ที่ผมเคยเอ่อทำกันก็คือว่ามันจะเหลือเศษอยู่นิดนึงมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับแต่ถ้าไม่สบายใจเนี่ยคัตเตอร์นะครับปาดได้เรียบที่สุด นะครับ ใช้นิ้วโป้งดันใบนะครับมือหนึ่งจับ เหมือนถ้าเป็นช่างไฟฟ้าทั่วๆไปท่านก็คงจะทราบกันดีว่าจะเป็นในส่วนของสายไฟเองหรือว่าเจ้าตัว stabilizer เองเนี่ย การใช้งานลักษณะนี้มันเพิ่มแรงได้ในการตัดการล็อกการปลอกสายไฟก็ดีนะครับ ครับให้มันขาดออกไปเรียบๆอย่างนี้บางทีเนี่ยเอ่อเราอยากจะใช้สั้นๆให้มันพอดีที่สุดมันไม่มีหรอกครับที่มันจะสั้นแล้วมีขนาดกว้างพอกับรางของเราเราก็จำเป็นต้องใช้ตัวที่ยาว เอ่อถึงจะสามารถหาขนาดที่มันพอดีรางได้นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้เจ้าตัวชุดยิงปลา Simple ของเราเห็น Simple Simple อย่างเงี้ยนะครับได้ปลากันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว อย่างหลายๆท่านยิงกันเป็นอาชีพเลยก็คือว่าเอามาขายครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดเลื่อนนะครับจะล็อกลอกล็อกอะไรของเราเราก็ล็อกได้แล้วครับทีนี้เจ้าตัวหน้านี่จะเอ่อเป็นตัวที่ไม่สามารถเคลื่อนได้นะครับตัวที่เคลื่อนได้จะเป็นตัวหลังนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใส่ลอกเข้าไป นะครับ ในชุดขาล็อกของเขา แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ให้มันแน่นให้มันพอดี นะครับกับระบบการทำงานของตัว อุปกรณ์ที่เขาออกแบบมานะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกแล้วก็ปิดล็อกมันซะเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ชุดยิงปลา P1 ง่ายๆอย่างนี้เองครับ ซึ่งหลายๆท่านบอกว่า ถ้าจะเอามาติดอุปกรณ์อื่นก็ต้องตัด stabilizer แล้วก็เอาขาตัวนี้ออก ซึ่งมันก็ กลับมาใช้งานได้แต่ว่าถ้าเกิดเราจะกลับมาใช้งานใหม่ก็ต้องรัดในลักษณะนี้นะครับ รวมถึงเราจะมีชุด Advanced ที่สามารถถอดใส่ได้โดยที่ไม่ต้องตัดเข้าตัดออกติดตั้งง่ายอะไรง่ายราคามันก็ตามที่ ต้นทุนนะครับอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นจากตัวนี้ราคาก็จะสูงขึ้นหน่อย ยังไงก็ใช้งานได้ทั้งสองแบบนะครับติดต่อกับฝ่ายขายเราถ้าท่านจะเลือกแบบไหนพร้อมจะให้คำปรึกษาแนะนำในการใช้งานนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราเหมือนทุกครั้งนะครับหลายๆท่านชมแล้วกดติดตามให้เรา เอ่อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราก็ต้องขอบคุณกันมากเลยครับ มีโอกาสก็คงจะได้กลับมารับใช้กันอีกนะครับในส่วนของการใช้งานหน้าไม้รุ่นต่างๆสำหรับวันนี้ผมกับ P1 ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน นะครับก็ปิดกันตรงนี้เลยครับที่ภูเรือนี่แหละนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ